ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหนู Sarinrat Ananthanasiri อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหนึ่งนะคะ ของเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ What should I wear for the events? ซึ่งวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของ Talking about clothes นะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียนนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอนะซึ่งคุณครูได้เอามาจาก Easy English นะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่น่ารักน่ารัก และก็เหมาะสำหรับการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ของเรา เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกาย เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกเสื้อผ้านะคะ Let's go ค่ะ ไปดูเลยค่ะ
Talking about clothes. Hello. How can I help you?
Hello, I am looking for a blazer. I like this one, but I need a black one.
What size do you need?
I need medium size, please.
Does it fit?
The sleeves aren't long enough, the blazer is too short, and it's too tight around the shoulders. It seems too small.
I'll bring you another size.
This one is too big and too loose.
Oh, then would you like to try something else?
Yes, I would like to try some shoes too. This is my favorite design and color. Let's see if they fit. They fit perfectly. But I'm afraid they are too expensive.
I forgot to mention we have a discount at the shoes just today.
Oh, I'm glad to hear that. I'll take them. Oh, hi.
Hi. I'm ready. Do you like my dress?
Well, yes, of course. But I'm afraid it is not suitable for a birthday party. Try something else, less elegant.
Okay, I'll be right back. Is it better now?
Oh, well, not quite. Your outfit is too casual. Try something nicer, a little more elegant than this.
Okay, then I'll try something different.
What do you say about this outfit?
I like this style, it's perfect. You look amazing. This is the right outfit for the party. Let's go.
ต่อมาเลยนะคะนักเรียน ต่อมาเราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ที่จะใช้ในการถามเกี่ยวกับการซื้อขายเรื่องของเสื้อผ้านะคะ อันนี้คุณครูก็จะมานำเสนอคำศัพท์บางคำนักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะนำมาเสนอเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะคำแรกเลยนะคะคำแรกเลย accessory นะคะ แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าเครื่องประดับนะคะคำต่อมา active wear แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าชุดออกกำลังกายนะคะคำตัวคำต่อมานะคะ anorak anorak แปลว่าเสื้อแจ็คเก็ตกีฬาแบบมีฮู้ดนะคะ ต่อมานะคะ bell bottom jeans นะคะ หมายถึงกางเกงยีนขากระดิ่งนะคะ ต่อไปนะคะ blouse เสื้อสตรีนะคะคำต่อไป bodycon หมายถึงกระโปรงรัดรูปนะคะคำต่อไปนะคะ canvas shoe แปลว่ารองเท้าผ้าใบนะคะคำต่อไป culottes แปลว่ากางเกงขาบานนะคะคำต่อไปนะคะ evening dress แปลว่าอะไรมาดูกันนะคะ ชุดราตรีนะคะคำต่อมา pajamas แปลว่า เสื้อกางเกงชุดนอนนะคะคำต่อไปนะคะ slippers แปลว่ารองเท้าลำลอง และก็คำสุดท้าย uniform แปลว่าชุดเครื่องแบบนะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปเลย หน้าต่อไปนี้จะเป็นการถาม asking for helping แล้วก็เป็นการตอบรับนะคะ responding นะคะ เรามาดูว่าเมื่อเราไปช้อปปิ้งนะคะจับจ่ายซื้อของเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าหรืออย่างอื่นนะคะ เราจะใช้ประโยคอย่างไรในการซื้อขายกันนะคะ อันแรกเลยนะคะ การเสนอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินหลาย ๆ ประโยคว่า What can I do for you? มีอะไรให้ฉันช่วยไหม What are you looking for? คุณกำลังมองหาอะไรอยู่ล่ะคะ Can I help you? May I help you? สองคำนี้เนี่ยเราจะได้ยินกันบ่อยมากเลยเนาะเพราะว่าตอนนักเรียนเข้าม หนึ่ง คุณครูก็จะนิยมใช้คำว่า Can I help you?
เป็นการถามลูกค้าว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมอยู่แล้วได้ยินบ่อยมากนะคะคำต่อมานะคะ Do you need some help? คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ หรือคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะนะคะคำต่อมานะคะ If you need anything, please tell me นะคะถ้าคุณมีอะไรที่จะให้ฉันช่วยก็บอกได้เลยนะคะ If you need anything, please let me know เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นประโยคการถามเพื่อเสนอความช่วยเหลือว่ามีอะไรให้เราช่วยเหลือหรือไม่ ส่วนทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นการตอบรับนะคะนะคะอย่างเช่นถามว่า What can I do for you? เราก็จะตอบว่า I'm looking for a shirt กำลังมองหาเสื้อเชิ้ตอยู่ หรือ I want a pair of shoes หรือกำลังมองหารองเท้าอยู่นะคะอ่าถ้าเราถามแบบม หนึ่ง เมื่อกี้ Can I help you? นะคะฝ่ายตอบรับอาจจะพูดว่า Certainly, I want a pair of trousers. แน่นอนเข้ามาแล้วก็ต้องให้คุณช่วยแหละ ฉันกำลังจะมองหากางเกงสักตัวหนึ่งหรืออะไรแบบนี้นะคะคำต่อมาที่จะเป็นประโยคของการตอบรับนะคะ Yes, of course. I'm looking for a handbag. ใช่แน่นอนเลยล่ะ ฉันกำลังมองหากระเป๋ากระเป๋าถืออยู่ handbag กระเป๋าสะพายนะคะ ต่อมา I'm interested in buying a necklace. ฉันกำลังสนใจที่จะซื้อสร้อยคอ หรือจะพูดคำว่า Can I see that blouse on the shelf? นะคะอ่ามีอะไรให้ช่วยใช่ไหมอ๋อฉันอยากจะดูเสื้อสตรีตัวที่อยู่บน shelf อยู่บนบน shelf ตรงนั้นหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอรูปประโยคนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า idiom about asking for helping กับ responding นะคะอ่ะมาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นการถามเวลาเปิดนะคะ อย่างเช่นถามว่า What time do you open? อีกฝ่ายก็จะตอบว่า We open from nine a m to five p m Monday to Friday. อันนี้พวกเราก็จะเปิดร้านนะคะเก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ Do you open on Saturday? ถามว่าคุณเปิดร้านไหมวันเสาร์นะคะ หรือจะถามว่า What time do you close? ร้านของคุณเนี่ยปิดกี่โมง หรือ What time do you open today? วันนี้ร้านของคุณเนี่ยเปิดกี่โมงนะคะ เราก็จะมีวิธีการตอบที่จะเป็นตัวอย่างดังดังอย่างตารางที่คุณครูยกมาให้เป็นตัวอย่างนะคะการตอบก็จะตอบว่า We open from ten a m to eight p m five days a week. คำว่า five days a week ก็จะหมายถึง ห้า วันต่อ หนึ่ง สัปดาห์ แสดงว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยเราจะเปิดแค่ ห้า วันนะคะ ต่อมาเมื่อถามตอบเกี่ยวกับเรื่องการเปิดปิดเวลาของร้านค้าแล้ว เราก็จะมาถามเกี่ยวกับการถามเกี่ยวกับสินค้า อย่างเช่นนะคะเราจะถามว่า Which one do you need?
ตัวไหนหรือที่คุณต้องการนะคะลูกค้าก็จะตอบว่า the red one นะตัวสีแดงนั่นไงนะคะ What kind do you want? คุณต้องการแบบไหนชนิดไหนนะคะคนตอบก็จะตอบว่า the one made of leather นะคะชิ้นนั้นไงที่ทำมาจากหนังอะนะคะหรือจะถามว่า What style do you prefer? คุณชอบสไตล์แบบไหน คุณชอบรูปแบบไหนนะคะคนตอบอาจจะตอบว่า I like Thai style ฉันชอบสไตล์แบบไทยๆอ่ะรูปแบบแบบไทยๆนะคะหรือจะถามเกี่ยวกับไซส์ก็คือขนาดนะคะ What is your size? คุณใส่ไซส์อะไรเหรอนะคะการตอบก็จะตอบไซส์ไปเลยค่ะ My size is eight inches นะไซส์ของฉันก็คือขนาด แปด นิ้ว อันนี้อาจจะหมายถึงว่าซื้อรองเท้านะคะ ก็จะตอบเป็นนิ้วนะคะอ่ะมาดูอันต่อไปเลยนะคะ อันต่อไปก็ยังคงเป็นประโยคการถามตอบเกี่ยวกับสินค้าเหมือนเดิมนะคะอ่าอย่างเช่นประโยคตอบมาที่ครูจะนำเสนอนะคะ What kind of shirt would you like? นะคะในประโยคนี้ถ้าเผื่อว่าเราไม่ใช้คำแบบนี้เราอาจจะพูดว่า What kind of shirt would you care for? นะคะลูกค้าก็อาจจะตอบว่า the pink one ขอเป็นสีชมพูได้ไหมเสื้อเชิ้ตตัวนั้นแบบนั้นสีชมพูนะคะหรือจะถามว่า What color do you prefer? คุณชอบสีอะไรล่ะนะคะก็ตอบก็ตอบได้หมดนะคะจะเป็น the pink one, the red one, the green one ได้หมดนะคะใส่สีลงไปแค่นั้นเองต่อมานะคะอาจจะถามว่า What would you like to have? หรือจะถามว่า What brand do you have in mind? คำว่า brand เนี่ยเราก็น่าจะรู้จักกันดีแบรนด์ก็จะหมายถึงยี่ห้อของสินค้านะคะเช่นยี่ห้อของอะไรคะเอ่อยี่ห้อถ้าเป็นยี่ห้อของรถก็โตโยต้ามาสด้าอย่างเงี้ยนี่คือเขาเรียกว่าแบรนด์ก็คือยี่ห้อนั่นเองนะคะอ่าคนตอบก็ตอบได้หลากหลายรูปแบบนะคะต่อมานะคะถ้าเผื่อนักเรียนต้องการจะถามถึงห้องไปลองชุดสมมติว่าเราซื้อเราซื้อแล้วเราอยากจะลองชุดว่าชุดที่เราซื้อเนี่ยเราใส่ได้หรือไม่นะคะนักเรียนก็อาจจะถามแบบนี้ได้นะคะ Can I try it on? ฉันสามารถลองมันได้ไหม หรือ Could I try this this on? อันนี้ฉันสามารถลองมันได้ไหมนะคะหรือจะถามว่า Where the fitting room?
ห้องลองชุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะอ่าคนคนคนที่เป็นคนขายก็อาจจะตอบว่า yes please ได้สินะคะคุณสามารถลองได้นะหรือจะพูดว่า yes the fitting room is over there ได้สิด้านนู้นเลยนะคะ ห้องลองเสื้ออยู่ด้านนู้นเลยนะคะนะคะหรือจะบอกว่า it's behind that shelf นะมันอยู่หลัง shelf ตรงนี้เดินเข้าไปได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับการไปซื้อขายและก็ถามถึงห้องลองชุดนะคะ มีหลากหลายตัวอย่างที่จะให้นักเรียนได้ดูนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ในการสร้างประโยคสนทนาในการซื้อขายได้จริงนะคะอ่าต่อมาก็จะเป็นตัวอย่าง dialogue สั้นๆนะที่คุณครูได้นำมาเสนอในคลิปนี้ ไปดูกันเลยนะคะ At the department store นะคะ จะมี sales girl กับมารีนะคะคุยกันสองคนนะคะ sales girl จะบอกว่า Hello what can I do for you เห็นไหมคะว่าเขาเอาประโยคที่คุณครูนำมาเสนอเมื่อกี้เข้ามาถามนะคะ เข้ามาถามนะว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหม มารีก็บอกว่า Hello I'm looking for a shirt มีให้ช่วยสินะกำลังอยากให้ช่วยเรื่องของอะไรฮะเรื่องของมองดูมองหาเสื้อเสื้อเชิ้ตอยู่ตัวหนึ่งนะคะอ่าคนขายก็บอกว่า how about this one ตัวนี้เป็นยังไงคะอ่ามารีก็บอกว่า what size is it ตัวนี้มันไซส์อะไรเหรอนะคะคนขายก็บอกว่า it's a large size มันเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ มารีบอกว่า can I try it on เห็นไหมคะประโยคเมื่อกี้นี้เอามาจากประโยคเมื่อกี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมาเลยนะคะว่าฉันสามารถลองได้ไหมนะคะคนขายก็บอกว่า sure ลองได้ไหมคะ sure ได้นะคะ ต่อมามารีก็บอกอีกว่า it's a little bit large มันรู้สึกว่าอืมมันอาจจะใหญ่ไปหรือเปล่านะคะอ่าทีนี้ sales girl ก็เลยบอกว่า this is a medium size เรามีตัวนี้อีกนะ ตัวที่เป็นขนาดกลางคำว่า medium ก็คือตัวที่เป็นขนาดกลางนะคะ มารีก็บอกว่า medium size will do I will take the brown ones โอ้ medium medium size เหรอ ขนาดกลาง โอเคนะ ลองดู I will take the brown one อ่าฉันขอดูสีน้ำตาลตัวนั้นหน่อยสิ How much is it อ่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ How much ตัวนี้นักเรียนก็อาจจะเคยเรียนมาแล้วสมัยมต้น เป็นการถามเกี่ยวกับราคานะคะอ่า sales girl บอกว่า twenty-six dollar twenty-six ดอลลาร์นะตัวนี้มารีก็บอกว่า here is the money อาจจะมีการซื้อขายตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็จ่ายเงินว่านี่คือเงินนะคะอ่า sales girl ก็บอกว่า please wait for a moment รอสักครู่นะคะอ่าอาจจะไปใส่ถุงให้หรืออาจจะไปหาตังทอนนะคะอ่ะต่อมานะคะ Here is your shirt and change อันนี้คือเสื้อเชิ้ตของคุณนะคะ แล้วก็อันนี้คือเงินทอนคำว่า change แปลว่าเงินทอน มารีก็บอกว่า thank you คนขายก็บอกว่า you're welcome นะคะอ่าโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่คุณครูได้นำมาเสนอในสัปดาห์นี้นะคะอ่าอันนี้ก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ได้ชมคลิปออนไลน์ในวันนี้นะคะถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามเข้าไปใน Google Classroom ได้นะคะสำหรับการบ้านในวันนี้ก็คงยังไม่ต้องมีอะไรมาก เพียงแต่ให้นักเรียนนะคะกลับไปศึกษานะคะเกี่ยวกับบทสนทนาเกี่ยวกับรูปประโยคนะคะเกี่ยวกับคำศัพท์ที่คุณครูได้นำเสนอไปในเรื่องของการซื้อขายเสื้อผ้านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนช่วงเปิดเทอมเราก็จะมาทำสถานการณ์จำลองนะคะว่า สร้างเหตุการณ์สมมุติขึ้นมาว่านี่เป็นห้องขายเสื้อผ้าที่อยู่ในห้าง Department Store แล้วก็เราก็จะทำบทบาทจริงไปเลยค่ะว่ามีคนขายมีผู้ซื้อเราจะซื้ออะไรแล้วเราก็จะได้เอาตัวอย่างรูปแบบประโยคนะคะคำศัพท์ที่คุณครูได้นำเสนอวันนี้มาใช้ในการปฏิบัติจริง และก็ในตรงส่วนนั้นคุณครูก็จะได้ checklist นะคะนักเรียนไปทีละคนเลยว่านักเรียนคนใดเนี่ยนะคะสามารถที่จะออกเสียงได้ถูกต้องใช้ประโยคคำถามที่ถูกต้องใช้การตอบได้อย่างถูกต้องนะคะแต่ก็ยังไม่ต้องกังวลมากนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไว้มาเจอกันอีกทีถ้ามีปัญหาอะไรแล้วก็มาคุยกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมนะคะทบทวนทำการบ้านคุณครูอ่านหนังสือทุกวันและก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ